ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องพิชิตชัยเกมมิ่งนั่นเอง วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Team Fortress 2 Mobile นั่นเองคือเกมนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปในตอนเข้าเกมเรียบร้อยนะครับ นี่ไงครับ เราก็ได้เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ ก่อนที่จะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามด้วยก็ดีครับ เล่นได้ วันนี้เราเล่นในโหมด ขโมยกระเป๋าหรือว่าไปแย่งชิงกระเป๋ามานะครับ ไปเล่นกันได้ ลืมบอกไปผมได้เล่น คลาส Engineer นะครับ
Mission begins in 30 seconds.
ผมจะเริ่มสร้าง sentry ก่อนเลยแล้วกัน นี่มาสร้างกัน
Sentry going up. That Scott's a bloody spy!
Mission begins in 10 seconds.
Hello, single.
5, 4, 3, 2, 1.
Sentry going up. That sniper's a spy.
Move, schnell!
Do it! Do it! Do it! That is a stupid hat!
เริ่มใหม่กันได้
Push everyone!
อึ๊บ
That'll teach him!
เย้
Roll back to hell, you bloody cat! That medic's a spy! That spy's one of them!
โอ้ยิงได้เอ้ยกระเป๋า เย่
Bloody
ไอ้กล่องนี้ได้ให้เหล็กเยอะมากเลย โอเคเป็นเวล2แล้ว ฮู้ฮู้
No worries.
Spy sapping my teleporter.
Wicked. That wasn't supposed to happen.
มันได้มาใช่ไหม ตาย
That heavy's a spy. Come on, hit it, Doc.
That bomb ain't gonna move itself, lads.
ตาเตอ